เจ้าเครื่องไหนจะ ประหยัดน้ำมันกว่ากันครับ ระหว่างเจ้า Honda แท้กับ Honda ก๊อปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้นำเครื่องตัดหญ้านะครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้า Honda แท้ๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็น เอ่อเป็นของเลียนแบบนะครับ ราคาก็ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว Honda แท้นะครับ ก็ราคาก็ตอนนี้ก็ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา ทดลองนะครับ ตัดหญ้านะครับ โดยผมจะใช้น้ำมันแค่ เครื่องละ หนึ่งขวดนี้นะครับ หนึ่งขวดคาราบาวเนี่ยนะครับน้ำมันเต็มขวดนะครับ เท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองนะครับ ตัด หญ้านะครับ ในร่องแตงเนี่ยนะครับ ในร่องแตงกวาเนี่ยนะครับ ดูว่าเจ้าเครื่องไหนจะ ประหยัดน้ำมันระหว่างเจ้าตัว Honda แท้ๆนะครับ กับเจ้าตัวประหยัดนี่นะครับ เจ้าตัวประหยัดเงินนี่นะครับ ว่าตัวไหนจะประหยัดน้ำมันกว่ากันนะครับ ตัวไหนจะน่าใช้กว่ากันนะครับ ตอนนี้ผมได้ ทำการเอาน้ำมันออกมาหมดแล้วนะครับ เครื่องของ Honda แท้นี่นะครับ จะมีน้ำหนัก แปดกิโลนะครับ แปดกิโลพอดีนะครับ นี่นะครับ ไม่มีน้ำมันแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ เจ็ดกิโลเจ็ดขีดนะครับ นี่นะครับ ไม่มีน้ำมันแล้วเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาใส่น้ำมันกันเลยครับ น้ำมันหนึ่งขวดนะครับ ขวดเต็มเลยนะครับ ดูว่า ระหว่าง Honda แท้นะครับ กับเจ้า Honda ตัวประหยัดน้ำประหยัดเงินนี่นะครับ ว่าตัวไหนจะ ประหยัดน้ำมันกว่ากัน ตัวไหนจะน่าใช้กว่ากันนะครับ ระหว่างราคา เจ็ดพันห้าร้อย กับ สองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ คลิปนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับ เป็นการเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางหรือว่าเป็นทางเลือกให้กับ เพื่อนๆที่กำลังมองหาเครื่องตัดหญ้ามาใช้งานนะครับ ว่า เราจะใช้ตัว Honda ของแท้หรือว่าจะใช้ตัวประหยัดเงินนี้ดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว เราจะจับเวลานะครับ ครับ หลังจากที่ผมตัดไปครั้งแรกนะครับ เจ้าเครื่อง Honda ตัวนี้นะครับ ใช้เวลาตัดน้ำมันหนึ่งขวดไปใช้เวลา สิบเจ็ด นาที สี่สิบสอง วินาทีนะครับ ทีนี้ผมไม่ค่อยจะแน่ใจนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วตอนที่ ตอนที่ผมทำ เจ้าตัวนี้นะครับที่ ตัด วี เอส กับตัวสองจังหวะครับ ตัวนี้ได้ ยี่สิบหก นาทีนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองใหม่นะครับ จะใช้น้ำมันอีกหนึ่งขวดนะครับ เพราะว่าตะกี้ตอนที่เครื่องมันดับผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใหม่นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ มีน้ำมันอยู่นะครับหนึ่งขวดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมลองใหม่นะครับเดี๋ยวผมใส่น้ำมันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ฟั่มให้ดูก่อนนะครับ ว่า เครื่องจะไม่มีน้ำมันจริงๆนะครับ นี่นะครับ มันมีแค่นี้นะ อาจจะลองใหม่นะครับ นี่นะครับ น้ำมันหนึ่งขวดนะครับ ลองใหม่เพราะว่าครั้งครั้งก่อนที่ลงไปไม่ค่อยจะมั่นใจนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาไปแค่สิบเจ็ดนาทีนะครับ แล้วก็ตอนเครื่องมันดับก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ทีนี้น้าบอลก็เลยลองมาเนี่ยครับ ที่น้าบอลถ่ายอันตัดไปในร่องนี้นะครับ ยังไม่สุดแถวเลยนะครับ เครื่องมันก็ดับนะครับ ทีนี้น้าบอลจะลองใหม่นะครับ ไปเราไปลองกันเลยครับ เนี่ยครับจะเริ่มใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทแล้วก็จับเวลานะครับ โอเคติดแล้วนะครับ จับเวลานะครับ
กึกก้องในสายนาทีทุกเขตคาม คุณเดชลือนามแห่งสยามเมืองยิ้ม ฝึกเช้าเย็นนอนไม่เคยเต็มอิ่ม แต่ฝืนยิ้มด้วยศรัทธาทั้งใจกาย ตั้งฝีพายไม้เข้าชัยไกลช่างมัน เชียร์กันสนั่นเถิดพี่น้องทั้งหลาย ไม่พึ่งดวง ฝีมือยังพอได้ ฝากฝีพายฝากชื่อเสียงนาซีดา
ครับหลังจากที่ได้ลองตัดนะครับ หลังจากที่ได้ลองตัดอัน เจ้าตัวเครื่องตัดหญ้าของแท้ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ทั้งสองครั้งนะครับ ตัดสองครั้งนะครับ เพราะว่าไม่มั่นใจนะครับ ครั้งแรกก็ได้สิบ เจ็ดนาทีนะครับ แต่ว่า เกิดจากว่าน้าบอลวาง โทรศัพท์จับเวลาไว้ไกลนะครับ เพราะเดินมาก็เลย มากดมันก็กลายไป เป็นสิบเจ็ดนาทีกว่านะครับ ส่วนครั้งที่สองก็ได้สิบหกนาทีกว่านะครับก็สรุปว่า เครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ เจ้า Honda แท้เนี่ยนะครับ ใช้เวลาตัดนะครับ น้ำมันหนึ่งขวดนะครับ น้ำมันหนึ่งขวดคาราบาวนี้นะครับ เต็มฝานี้เลยนะครับ ถึงถึงนี่เลยนะครับ ถึงปากเลยนะครับ ก็สิบหกนาทีนะครับ เดี๋ยวจะมาลองตัวนี้กันบ้างนะครับ ลองตัวเจ้า ตัวนี้นะครับ เป็น เป็นของก๊อปนะครับ เป็นของจีนนะครับจะมาลองดูกันว่าตัวนี้จะกี่นาทีนะครับ ตัวนี้ครั้งก่อนนะครับน้าบอลได้ทดลองตัด วี เอส กับเจ้าเครื่อง สองจังหวะนะครับ ตัวนี้ใช้เวลาไป ยี่สิบหก นาทีนะครับ แต่ว่าครั้งนั้นน้าบอลใส่แค่ใส่น้ำมันแค่นี้นะครับนี่ แค่แค่ที่เป็น เป็นตัวนูนที่เขียนว่าคาราบาวนี่นะครับ แต่ว่าวันนี้ ใส่วันนี้น้าบอลใส่น้ำมันถึงปากนี่เลยนะครับ นะครับ ถึงปากนี่เลยก็จะมาดูว่าวันนี้จะตัดได้กี่นาทีนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับกับระหว่าง ของแท้นะครับกับของก๊อปนะครับ ของจีนนะครับ เดี๋ยวนี้จีนเขาพัฒนาเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับ เจ้าตัว ของจีนนี่นะครับ นี่นะครับ เวลาศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ สตาร์ทนะครับ เริ่มนะครับ
กึกก้องในสายนาทีทุกเขตคามคุณเดชลืมนามแห่งสยามเมืองยิ้ม ฝึกเช้าเย็นนอนไม่เคยเต็มอิ่มแต่ฝืนยิ้มด้วยศรัทธาทั้งใจกายจำฝีพายไม้เข้าชัยไกลช่างมันเชียร์กันสนั่นเถิดพี่น้องทั้งหลายไม่พึ่งดวงฝีมือยังพอได้
ดับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับกี่นาที
ฝากฝีพายฝากชื่อเสียงนาซีดา
ยี่สิบเจ็ด
ครับผมก็ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับน้ำมันหมดแล้วนะครับทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ใช้เวลาไปสิบหกนาทีนะครับ Honda แท้นะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวก๊อปนะครับ ก็ใช้เวลาไปยี่สิบ เจ็ดจุด ยี่สิบเจ็ด จุดสี่หกนาทีนะครับ นี่นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่หก นาทีนะครับ ส่วนตัวนี้สิบหกนาทีนะครับ ก็น่าจะเป็นจาก เพราะว่าเครื่องมันเก่านะครับ ถ้าเกิดจากเครื่องมันเก่าแล้วนะครับ เพราะตัวนี้มันจะใหม่นะครับตัวนี้เป็นเครื่องใหม่กว่านะครับ ก็เป็นการเปรียบเทียบ ความประหยัดน้ำมันนะครับ ระหว่างสองตัวนะครับ ส่วนพื้นที่ตัดนะครับ น้าบอลจะกลับกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับแถวนี้นะครับ Honda แท้นะครับใช้น้ำมันไปสองขวดนะครับสองขวดคาราบาวนะครับ ไม่สุดนะครับยังยังตัดไม่สุดนะครับแต่ว่าน้ำมันหมดไปสองขวดนะครับแถวนี้นะครับ Honda แท้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวก๊อปนะครับ ตัวก๊อปนี่เสร็จเรียบร้อยนะครับหนึ่งแถวนะครับแล้วก็มาเพิ่มแถวนี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับนี่นะครับพื้นที่ได้ใช้น้ำมันไปหนึ่งขวดนะครับ นี่นะครับ ความแตกต่างนะครับนี่ฝั่งนี้เป็นตัว Honda แท้นะครับ นี่นะครับ Honda แท้ๆนะครับก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับสำหรับคนที่อยากจะ ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับอยากหรืออยากซื้อเครื่องตัดหญ้านะครับ เป็นการเปรียบเทียบให้ดูความประหยัดน้ำมันนะครับ เพื่อเป็นประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ นี่ครับ น้ำมันสองขวดคาราบาวนะครับไม่สุดนะครับ Honda แท้นะครับ ตัวนี้นะครับ ของก๊อฟนะครับ ได้แถวครึ่งนะครับน้ำมันหนึ่งขวดนะครับ ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คลิปนี้เป็นแค่แนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อและก็ตัดสินใจนะครับ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้ามันอาจจะ เก่านะครับ ความกินน้ำมันก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับ เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับ เออไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ น้าบอลไม่ได้ทำไม่ได้มีเจตนาจะ ตำหนิหรือว่าติของแบรนด์หรือว่าจะเชียร์ของจีนแต่อย่างใดนะครับ เป็นการเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับ เป็นที่รักของทุกคน และก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกประการนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
It's hard to leave your bed.